พระกับหมอ ครบหกเดือน ตามนัดกับหมอเมื่อวานนี้ ถึงเราจะยุ่งงานแค่ไหนเมื่อวาน เราก็ต้องไปตามนัด เพราะมันจะได้รู้เรื่อง อาการป่วยที่เป็นอยู่ ว่าดีขึ้นหรือแย่ลงหรือไม่อย่างไร อันร่างกายนี้ก็เหมือนเครื่องมือ ถ้าเครื่องมือมีปัญหา งานที่ต้องทำก็ยากที่จะสำเร็จลงด้วยดี ช่วงที่เจาะเลือดเสร็จ เราก็นั่งดูเครื่องบินฝึกบินขึ้นลง ตามภารกิจปกติ ของโรงเรียนการบินอยู่แล้ว แวบหนึ่งเรานึกถึงสมัย ที่เรายังทำงานอยู่ที่โรงเรียนการบิน เพื่อนรุ่นเดียวกันเป็นนักบินรบ และย้ายมาเป็นครูการบิน วันหนึ่งเพื่อนชวนเราขึ้นบินด้วย พอดีวันนั้นเราว่าง เราเลยขึ้นบินไปกับเพื่อน ไอ้เราก็นึกว่าเพื่อน จะบินท่าธรรมดา ที่ไหนได้เผลอแผลบเดียว เพื่อนบินผ่านแผลงเสียอย่างนั้น เพื่อนบอกว่าหลบหนีข้าศึก ไอ้เราก็ไม่ทันเตรียมตัว ตกใจไขว่คว้าอะไรให้ยุ่งไปหมด พร้อมกันนั้นก็สบถเพื่อนไปว่า ไอ้ห่าไม่บอกกูด้วย กูตกใจหมดเลย เพื่อนได้แต่หัวเราะชอบใจ ส่วนเรานี้อยากจะเตะเพื่อน เสียเดี๋ยวนั้น ฐานที่จะบินผาดแผลง ไม่บอกไม่กล่าวกันบ้าง เพื่อเราจะได้เตรียมตัวไม่ตกใจ ก็คิดถึงอดีตไปในขณะที่ว่างๆ คอยหมอในปัจจุบัน เราคิดถึงอดีต เพื่อตรวจสอบจิตใจของเรา ว่าอดีตนั้นมันทำให้ใจเรา สั่นสะเทือนในปัจจุบันหรือไม่ พอเวลาเก้าโมงหมอเข้าตรวจ ในห้องตรวจโรค เราเป็นคนแรกที่ถูกเรียกเข้าตรวจ แทนที่หมอจะพูดถึงผลเลือด หมอกลับพูดเรื่องธรรมะกับเราซะอย่างนั้น ช่วงหนึ่งที่สนทนาธรรมกัน หมอพูดกับเราว่า ถ้าใจดีโรคก็จะน้อย เราก็เลยพูดเย้าหมอไปว่า อย่างนี้หมอต้องไปเรียนเทศมาด้วยนะ หมอก็บอกว่า ผมก็อยากบวชเข้าป่า ไปเลยเหมือนกันครับ ช่วงหนึ่งที่ยังสนทนาธรรมกันอยู่ เราได้ถามหมอไปว่า ระหว่างพระกับหมอ ใครหนักกว่ากัน หมอก็ตอบว่าพระหนักกว่าครับ เพราะคนเป็นโรคใจกันมาก เราฟังแล้วจึงพูดเสริมหมอไปว่าใช่ แต่คนที่เป็นโรคใจนั้น เขาก็ไม่รู้ตัวหรอก ว่าใจเขาเป็นโรค หลังจากสนทนาธรรมกับหมอพอสมควรแล้ว หมอจึงพูดถึงผลตรวจเลือด หมอบอกว่าไขมันลดลง มะเร็งทุกจุดไม่มี น้ำตาลขึ้นมากกว่าเก่า ค่าตับสูงมากกว่าเก่า ปิดท้ายให้ยามาฉัน ยาวหกเดือน และให้เราคุมอาหารด้วยเสร็จแล้ว เราก็จากกันไปทำหน้าที่ ของใครของมัน กลับมาถึงวัด ก็ตรวจตราการจัดเตรียมสถานที่ รวมกับผอ.สำนักพุทธและทีมงาน เพื่อเตรียมต้อนรับผู้ว่าใหม่ ที่จะมาทำบุญตักบาตรทุกวันพระตามวัดต่างๆ และเพื่อเป็นการพบปะ ประชาชนไปในตัวด้วย ซึ่งเราก็เห็นว่าอันนี้เป็นนโยบายที่ดี ของผู้ว่าคนใหม่ เพราะเราว่าเรื่องบุญเรื่องกุศล เป็นสิ่งที่ดี ยิ่งเป็นผู้นำระดับจังหวัด พาทำความดีด้วย เราจึงเต็มใจสนับสนุน เท่าที่เราจะทำได้ บ่ายสามโมงเดินทาง ไปเป็นผู้นำสวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบ ที่สถานปฏิบัติธรรม หนึ่งของเมืองกาญ นี่ก็เป็นการพาทำในสิ่งที่ดี ที่เป็นบุญเป็นกุศลอีกอย่างหนึ่ง เราจึงเต็มใจที่จะไปนำสวดให้ ยิ่งเราไปเห็นผู้เข้าอบรมธรรมะ ที่แต่ละคนดูหน้าตาอิ่มบุญ ด้วยกันทุกคนด้วยแล้ว มันทำให้เราคิดว่าเราโชคดี ที่ได้มีโอกาสไปพาพวกเขา เสริมบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป กลับมาถึงวัดก็หกโมงเย็นกว่าแล้ว ตรวจตราสถานที่ และงานที่สั่งทีมงานจิตอาสา เห็นเรียบร้อยดี มันก็เลยทำให้ใจเรา ดีไปด้วยโดยอัตโนมัติ พลันนั้นก็คิดไปถึงหมอ ที่คุยกันเมื่อตอนเช้าว่า ใจดีทำให้ไม่ป่วยง่าย สุดท้ายเราก็หวังว่า งานที่สั่งจะดีเรียบร้อยเสมอๆนัก เราจะได้ไม่ป่วยง่าย วัดพระธาตุโพธิ์ทอง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสิบแปด